จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณมีความสงสัยในตัวเอง เมื่อมีคนบอกคุณว่า จะทำได้เหรอของแบบเนี้ย ยังไม่เคยทำเลยนี่นา
อย่างพวกเรานี่นะ ญาติญาติพี่ๆน้องๆ หรือคนรู้จัก ยังไม่เคยเห็นใครทำได้เลยแล้วอย่างเราจะทำได้เหรอ แล้วพอมีคนมาบอกกับเราแบบนี้ปุ๊บ สิ่งที่เราคิดก็คือ เออจริงว่ะ เราจะทำได้เหรอวะ ยังไม่เคยทำเลย เออใช่จริง ๆ ด้วย คนรอบข้างที่เรารู้จักไม่เห็นมีใครสำเร็จในสิ่งที่เรากำลังจะทำเลย เมื่อเราไปสนับสนุนคำพูดหรือคิดคล้อยตามในสิ่งที่เขาพูด นั่นคือเรากำลัง
สงสัยในตัวเองอยู่ว่าเรามีความสามารถไหม
สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นคืออะไร อย่างแรกเลยความรู้สึกของเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ มองเห็นแต่อุปสรรค และมองเห็นแต่ความเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้น หาความสำเร็จไม่เจอเลย ต่อจากนั้นก็คือการกระทำเมื่อเรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ การกระทำของเรา เราก็จะทำอะไรที่มันเอื่อยเฉื่อย หรือพอจะลงมือทำจริง ๆ ก็ลังเลสงสัย เอ้ย มันจะทำได้ไหมวะ ความคิดเหล่านี้ก็จะประเดประดังเข้ามาจนทำให้การลงมือทำของเรา เดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุด เอ๊ะ ไปต่อหรือไม่ไปต่อดี ยึกยึกยักยักจนในที่สุด การที่เราหวังว่าจะทำสิ่งเนี้ยเพื่อที่จะประสบความสำเร็จแหละ
แต่เมื่อเราสงสัยในตัวเอง
การกระทำของเราก็จะไม่ต่อเนื่อง และทำให้การกระทำของเราไม่ไปต่อหรืออาจจะหยุดชะงักเลยด้วยซ้ำนี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้น
หลังจากที่เราสงสัยในตัวเอง
ยิ่งมีคนอื่นมาช่วยบอกเราว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก แล้วเราก็บอกตัวเองซ้ำไปอีกรอบนึงว่า เออใช่มันเป็นไปไม่ได้หรอก ก็ยิ่งทำให้การกระทำของเรานั้นหยุดชะงักทันที คุณได้เห็นถึงผลกระทบไหมคะ
จากการที่เราสงสัยตัวเองเป็นแบบไหน
เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการความสำเร็จ ต้องการความก้าวหน้าให้ชีวิต ต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือ
หยุดสงสัยตัวเอง แล้วเราจะหยุดสงสัยตัวเองได้ไงล่ะ
ในเมื่อสิ่งที่เขาพูดมามันก็มีเหตุผลนะ หรือเราสิ่งที่เราคิดอะเออมันก็ใช่จริงๆนะ มันเห็นแต่ความเป็นไปไม่ได้อะ
แล้วจะหยุดสงสัยตัวเองได้ไง
เราต้องเรียนรู้ค่ะ อะไรที่เราไม่รู้ เราต้องเรียนรู้ อะไรที่เรายังไม่ชำนาญ เราก็ต้องลงมือทำฝึกฝน สิ่งนี้จะช่วยให้เรา
หยุดสงสัยตัวเอง
แล้วมองเห็นการพัฒนาตัวเอง ทุกวันทุกวันทุกวัน ถึงแม้จะทีละนิดก็ให้เราชื่นชมและดีใจที่เราได้พัฒนาทุกๆวัน สิ่งนี้แหละค่ะที่จะช่วยให้เราเห็นว่า เรามีศักยภาพเพิ่มขึ้น ไม่มีใครที่พัฒนาไม่ได้ ทุกคนพัฒนาได้ เพียงแค่คุณตัดสินใจที่จะพัฒนา เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เมื่อเรา
ไม่ต้องการสงสัยตัวเองอีกต่อไปแล้ว
ให้เราลงมือทำลงมือเรียนรู้แล้วฝึกฝนในสิ่งที่เรายังไม่ชำนาญยังไม่รู้ สิ่งนี้แหละค่ะที่จะช่วยให้เรามั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้น
และเลิกสงสัยในตัวเอง